เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น ซีวิก นะครับ ราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน รถเจ้าของใช้งานเองครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ เป็น ซีวิก Dimension โฉมตาเหยี่ยวนะครับ รถสวยๆ บอดี้สวยๆครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนครับ สีสันก็เงางามรอบคันนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ นี่ครับรีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับ พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรีนะครับ คันนี้อยู่สุพรรณบุรี ก่อนออกเดินทางก็ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ ได้ไม่เสียเที่ยว เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เป็นเบาะหนังครับ เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยนะครับ ตัวเบาะก็สภาพดีนะครับ เบาะไม่ขาด อาจจะมีรอยยับบ้างครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับ ซีวิกตาเหยี่ยวคันนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อกับผู้ขายโดยตรงได้ครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ